สำหรับหลักสูตรเราก็เป็นหลักสูตรใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นนักศึกษารุ่นแรกที่กำลังเรียนกันอยู่นะครับ เราพยายามทำความเข้าใจกับความต้องการของทันตแพทย์ยุคนี้นะครับว่า จริงๆ ตอนนี้มันก็จะมีคำถามอยู่ว่าเอ๊ะ ปัจจุบันเนี่ยเรายังต้องการการเรียนคอร์สยาวๆ ที่ต้องใช้เวลาเป็นปีอย่างเงี้ยในการพัฒนาทักษะอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Seven Cluster นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกกันนะฮะ ซึ่งวันนี้ครับแน่นอนอยู่กับผมอาจารย์แชมป์วชิรวิทย์คาราวิสิทธิพลนะครับ แล้วก็ประเด็นวันนี้ที่จะพาทุกคนไปชมกันเนี่ยนะครับ จะเป็นหลักสูตรปริญญาโทของทันตแพทย์ ไปดูกันครับว่ามันยากง่ายแค่ไหน แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจไปเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหลักสูตรใหม่ล่าสุดของวิทยาลัยของเรานะครับ จะเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์ ก็เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ เราพยายามทำความเข้าใจกับความต้องการของทันตแพทย์ยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยเรายังต้องการการเรียนคอร์สยาวๆ ที่ต้องใช้เวลาเป็นปีอย่างเงี้ยในการพัฒนาทักษะอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับผมรัชชารักศักดิ์มนุษย์นะครับ เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ สาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์วิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสำหรับหลักสูตรเราก็เป็นหลักสูตรใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นนักศึกษารุ่นแรกที่กำลังเรียนกันอยู่นะครับ ณ ปัจจุบันเลยตอนนี้เรากำลังเปิดรับรุ่นที่ 2 อยู่นะครับบัณฑิตที่จบจากหลักสูตรนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าเรามีการสอนทั้ง 2 ทางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย บัณฑิตก็จะมีทางเลือกนะครับ ไปได้ทั้ง 2 ทางนะครับ ทางแรกก็คือ จะไปในทาง งานปฏิบัติงานในคลินิกนะครับ จบไปแล้วก็จะเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ แล้วก็ปฏิบัติงานในคลินิกในการให้การรักษาคนไข้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งว่าถ้าสมมติต้องการจะไปทางสายวิชาการนะครับ ก็สามารถไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยได้ เพราะว่า ทักษะที่เราให้เนี่ยก็เพียงพอต่อการจะเป็นอาจารย์ได้ แล้วก็พร้อมสำหรับต่อยอดในการศึกษาที่สูงขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ ความน่าสนใจของหลักสูตรเรานะครับ ต้องขออนุญาตเกริ่นก่อนว่า เราพัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมาโดยพื้นฐานว่าเราพยายามทำความเข้าใจกับความต้องการของทันตแพทย์ยุคนี้นะครับว่า จริงๆ ตอนนี้มันก็จะมีคำถามอยู่ว่าเอ๊ะ ปัจจุบันเนี่ยเรายังต้องการการเรียนคอร์สยาวๆ ที่ต้องใช้เวลาเป็นปีอย่างเงี้ยในการพัฒนาทักษะอยู่หรือเปล่านะครับก็จริงๆ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีคอร์สระยะสั้นๆ เยอะขึ้นมากๆแล้วนะครับ ในวงการทันตแพทย์ก็เช่นกัน ทีนี้ ปัญหาก็คือว่าตัวหลักสูตรที่เป็นระยะสั้นๆเนี่ยก็มันจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับทั้งเรื่องระยะเวลาในการเรียนนะครับแล้วก็หลายๆหลักสูตรเนี่ยจริงๆก็จะไม่ได้ปฏิบัติงานจริงในคนไข้ไม่ได้ทำงานในสถานการณ์จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันเป็นข้อจำกัดนะครับที่ทำให้ทันตแพทย์เนี่ยไม่สามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกพัฒนาทักษะเนี่ยได้ เพียงพอแล้วก็ลึกซึ้งพอที่จะสามารถปฏิบัติงานจริงได้ตัวหลักสูตรเราเนี่ยจัดการเรียนการสอนให้ นักศึกษาเนี่ยมีทางเลือกนะครับว่าจะจัดสรรเวลายังไงให้เหมาะกับแต่ละบุคคลนะครับ
สวัสดีครับผมนักศึกษาทันตแพทย์กิติชัยสิงหรัตน์ครับหลักสูตรที่เรียนเนี่ยเป็นหลักสูตรปริญญาโทครับของสาขาวิชา Endodontic ครับเนื่องจากว่าตอนที่เรียนนะครับเห็นว่าหลักสูตรเนี่ยครับเขามี หลักสูตรวิชาครอบคลุมหลายๆอย่างแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อมครับทำให้เหมือนกับว่าคิดว่าสาขาเนี้ยถ้าเรียนแล้วมีอุปกรณ์ทั้งมีกล้องไมโครสโคปทั้งมีอุปกรณ์ที่หลากหลายขนาดนี้ครับคิดว่าอาจจะเหมาะสมต่อการเรียนครับวันแรกที่ได้รับเคสเนี่ยรู้สึกว่าเคสมันตื่นเต้นดียากดีแล้วพอตอนแรกที่ยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ได้เคสเนี่ยตกใจเพราะว่าเคสมันจะค่อนข้างยากครับแต่พอได้เริ่มลองทำแล้วครับก็รู้สึกว่าที่เนี่ยครับอาจารย์มีความรู้ที่แบบแน่นมากสอนเราให้เข้าใจง่ายทำได้ง่ายแล้วก็ให้เรามีวิวัฒนาการพัฒนาการให้เก่งขึ้นครับ
ผมวรสวงศ์ชูศรีครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่สาขา Endo ครับ หลักสูตร PG ครับ ก็จริงๆแล้วก็คือก่อนหน้านี้ครับ ตั้งแต่สมัยที่เรียนปริญญาตรีเนี่ยครับ ก็รู้สึกชอบในสาขานี้ แล้วก็คิดไว้แล้วว่าอยากจะเรียนที่สาขานี้ แล้วก็ที่ม.รังสิตก็เปิดโอกาส แล้วก็เปิดสาขานี้ให้ได้มาเรียนครับ ตามที่คาดหวังไว้ครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็คืออยากจะทำในสาขานี้เป็นชอบในสาขานี้ เขาก็สอนในหลายๆอย่างที่เราต้องการรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงในแบบหลายๆด้าน อย่างเช่นด้านทางด้านการรักษารากทั่วไป หรือว่าด้าน Advance เข้าไปอีกอย่างเช่นการทำพวกศัลย์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่ามาเรียนก็ได้หลายๆอย่าง มี Case Analysis มีการ ทำ seminar อะไรพวกเนี้ยครับ ก็เหมือนได้ความรู้ในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็มีอาจารย์ที่เหมือนกับว่าคอยให้คำแนะนำให้คอยให้คำปรึกษาในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีอยู่ครับ
บัณฑิตทุกท่านนะครับที่เรียนจบไปเนี่ยก็จะได้ความรู้ความสามารถทักษะที่อยู่ในระดับมาตรฐานสูงนะครับสำหรับการเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางนะครับในขณะเดียวกันก็เรื่องงานวิจัยเนี่ยก็ จะได้ทักษะในเรื่องนี้ด้วยได้พัฒนากระบวนการคิดนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการคิดในการทำวิจัยเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในการทำงานวิชาการแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถประยุกต์ใช้แนวคิดแบบนี้ในการ ใช้กับสิ่งรอบตัวในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เรากำลังพัฒนาระบบที่ช่วย สนับสนุนให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยสามารถทำงานวิจัยนะครับแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถทำทุกอย่างเสร็จภายในเวลา 2 ปีตามที่หลักสูตรกำหนดได้ด้วย
คิดว่าได้เยอะเลยครับเพราะว่าเริ่มแรกก่อนมาเรียนนะครับรู้สึกว่าตัวเองทำ วิชาสาขาเนี้ยไม่เก่งเลยแล้วพอหลังจากเรียนไปแล้วเนี่ยครับผมก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยรู้สึกว่ามันได้ปรับใช้กับในคนไข้ข้างนอกได้ดีมากตอนนี้นะครับก็เป็นหลักสูตรป.โทมรังสิตของ Endo นะครับรุ่นที่2แล้วก็อยากเชิญชวนน้องๆครับให้เข้ามาลองเปิดใจลองเรียนดูอีกทีนึงว่าที่เนี่ยครับจริงๆมันอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้แล้วที่เนี่ยจะสอนให้เราได้อะไรมากขึ้นครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องการประกอบอาชีพเนี่ยแหละครับก็คือส่วนใหญ่ก็น่าจะ เป็นเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เรียนมาในที่นี่ก็คือสามารถนำมาใช้จริงได้หมดเลยครับ แล้วก็รวมไปถึงถ้าต้องการเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากครับ ก็ตอนนี้กำลังรุ่นที่2ของ Postgrad กำลังจะเปิดครับก็ สมัครกันเข้ามาได้นะครับก็ที่นี่ก็เรียนไม่เครียดมากอาจารย์ทุกคนก็ใจดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รุ่นพี่ก็อยากมีรุ่นน้องครับ
สำหรับน้องๆทันตแพทย์ทุกคนนะครับที่สนใจจะเรียนต่อนะครับในระดับเฉพาะทางขึ้นนะครับ ก็ขอ เชิญชวนนะครับมาเรียนอยู่ด้วยกันในหลักสูตรนี้นะครับ ก็มาเป็นครอบครัวม.รังสิตด้วยกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์นะฮะเรียกได้ว่าปังมากๆเลยใช่ไหมครับเรียกได้ว่าใครที่ทำงานไปด้วยอยากจะเพิ่มพูน up skill up วุฒิไปด้วยต้องมาแล้วแหละครับรีบมาติดต่อได้เลยนะฮะที่มหาวิทยาลัยรังสิตของเราทั้งช่องทางออนไลน์และก็ออฟไลน์นะครับแล้วก็วันนี้ครับรายการของเราก็หมดลงแล้วนะฮะครั้งหน้าจะเป็นประเด็นไหนมีความน่าสนใจอย่างไรต้องติดตามวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ